ก็มีคนยิงมาที่ฉัน
เป้าหมายหลายราย
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
Richmanshop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เพื่อนๆที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่ตรงนี้สนใจแพ็คไหนก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ และตอนนี้ทาง richmanshop เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บ พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ richmanshop เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%
เขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้ เลเวล 3
กำลังกินลูกตะกัว มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ กำลัง reload
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
น็อกเป้าหมายแล้ว
กำลังเจอศัตรู
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ กำลัง reload
อยู่ในการต่อสู้
Ultimate พร้อมแล้ว
ประเดิมศพแรกได้สวย ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
กำลังกดปุ่มดีดตัว
วง safe zone ใหม่มีทีมอยู่
อันตรายอยู่ใกล้ๆ กำลัง reload
กำลัง reload ฉัน
กำลังกินลูกตะกัว
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆฉันกำลังชาร์จเกราะพบ
พบศัตรู
skill
skill ultimate พร้อมใช้แล้ว ใครอยากเห็นมันบ้าง
มีคนยิงมาที่
วง safe zone ถัดไปไม่ใช่สำหรับศัตรูอยู่ใกล้ ถึงเวลาที่เรากำลังยิงต่อสู้ถล่ม Ultimate พร้อมแล้ว
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ศัตรูบางส่วนถูกน็อกแล้ว
กำจัดศัตรูแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
นั่นเป็นคนที่สามทั้งทีมถูกกำจัดแล้วกำลังโดนยิงไอ้ amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะโอ้ดีดีจริงๆ
มีคันชักลูกซองเลเวล 3กำลังกินลูกตะกัว
Ultimate พร้อมแล้ว
กำลังทำจงเชื่อในมหาเทพ
เราไปดูตรงนี้กันไหม
กำลัง reload
เราไปดูตรงนี้กันไหมกำลัง reload ไม่มีอีกทีมอยู่ กำลัง reload
กำลัง reload
ฉันลุยแล้วนะ โอ้ดูสิมีคนเต็ดเตร่เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
น็อกเป้าหมายได้อีกราย
กำจัดศัตรูแล้ว
กำลัง reload พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ระยะห่างระหว่างเราช่างไกลนะคอยดูแผนที่ด้วยกำลัง reload ฉันถูกยิงมีหลายทีมโจมตี
กำลัง reload กำลังโดนยิง
มีคนยิงมาที่ฉัน ฉันกำลังชาร์จเกราะ
โอ้ดูสิมีคนเต็ดเตร่เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเราโอ้โหมันดีดีจริงๆ
จงเชื่อในมหา
กำลังโดนยิง
กำลังสแกนพื้นที่ ก็มีคนยิงมาที่ฉัน
ลุยแล้วนะ
เป้าหมายหลายราย
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ดีมาก
มาเล่นๆการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะ
แล้ว
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า skill ultimate พร้อม
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload
กำลังพักรักษาตัว
มีอันตราย
โอ้ดูสิมีคนเต็ดเตร่เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
นั่นเองทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
หากมีใครต้องการมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล3กำลัง reload
มีคนอื่นมาแต่พวก
เจอศัตรู กำลัง reload
หลุด
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ฉันต้องการหมอที่นี่
ฉันถูกยิง
ฉันต้องการหมอที่นี่
กำลังพักรักษาตัว
พวกนั้นเล่นฉันแล้วพวกนั้นเล่นฉันแล้วฉันถูกน็อก
โอ้ดู
ฉันต้องการหมอที่นี่กำลังโดนยิง
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ฉันถูกยิง กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
เจอศัตรู
ฉันชำระกายด้วยโลหิตมหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
รู้ได้ถูกซอยร่วงแล้ว
มีคนยิงมาที่ฉัน ฉันถูกยิง
ศัตรูอยู่ตรงนี้
น้องมาอีกรายแล้ว
วง safe zone กำลังขยับ
กำลัง
ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
เราอยู่ในวง safe zone แล้วช่างดีจริงๆเวลาของคุณยังไม่หมด
มี care package
โอ้ไม่ มีทีมอยู่แค่แพ็กเกจอุ๊บยูเตเมตพร้อมแล้วหมดเวลานอนแล้ว
กำลัง reload มีคนยิงมาที่ฉันเตรียมโจมตีกำลังสู้กับศัตรู
กำลังโดนยิง เห็นนั่นไหม ดูฉันจัดการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ช่วยด้วย
กำลังยิงต่อสู้
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
โอ้ไม่
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
เห็นนั่นไหม ฉันจัดการไปทั้งหมู่
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
ยืนยันการสังหาร
มาเถอะคอมพาเดรลุกขึ้นมาสิมาสิมาสิ
ทั้งทีมถูกจัดการแล้ว ขอบคุณนะ
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
รอบที่ 4 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone แล้วฉัน
กำลังโดนยิง กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้า
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้
ฉันชำระกายด้วยโลหิต
กำลัง reload
กำลังสแกนพื้นที่
เขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
เจอเป้าหมายถูกน็อกอีกรายแล้ว
ฉันลุยแล้วนะศัตรูอยู่ใกล้มากๆเวลาที่เราจะสู้แล้วฉันลุยแล้วนะ